ความเดิมตอนที่แล้ว
โอเคเอาจุกนมไปให้ลุงนะครับผมลุงหิวนมไม่ไหวแล้วอ่ะเอาไปลุง <laughs> What เต้นเพื่อ
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
อากาศที่นี่ช่างร้อนเหลือเกิน เหงื่อไหลใครย้อย <laughs> คือแบบว่าไม่รู้จะเริ่มคลิปไว้ยังไงดี นะ โอเคเอานะครับสวัสดีผมกาผม newzkung กับเกม OFUROOBa ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ ก็ น่าคล้ายอารมณ์ประมาณว่าอาบน้ำแล้วนะครับอะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็เกมนี้ก็ Detarou Game What the Fuck Japan กันอีกเช่นเคยนะครับผมหน้าปกเหมือนเดิมเลยรักโลกรักโลกเหมือนเดิมเลยนะครับผมเอาเป็นว่า รู้สึกจะเกี่ยวข้องกับการอาบน้ำแล้วก็การแช่บ่อน้ำพุร้อนอะไรอย่างนี้นะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมเอาเป็นว่าเริ่มเลยแล้วกันนะครับผมมาอย่ารอช้า <laughs> เดี๋ยว เริ่มมาก็ลุงเลยมีแต่รุ่นลุงลุงและลุงสาวๆไปไหนหมด แล้วลุงคนนั้นทำอะไรโยกดูการโยกของลุงสิครับ โยกได้แบบ ลุงบอกว่าใช้เอวได้แบบพริ้วไหวมาก โอเคก็มีซ้ายขวาชัดเจนนะผมไม่เหมือนเขาอื่นที่ต้องเอามาไว้ชี้ๆนะนี่มีบอกซ้ายขวาเลยนะครับผมแล้วก็กดได้ตรงในบอลแล้วก็ลุงข้างบนนี้ตรงประตูตรงนี้ อัดประตูก่อนนะประตูตรงนี้มีกระดาษหรือสักอย่างหนึ่งอยู่ข้างนอกนะครับผมมีรหัสสีสีสามสีเขียวแดงเหลืองนะครับผมเลข0ถึง9ตามเดิมก็ยังไม่รู้ว่ารหัสคืออะไรนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ไว้ก่อนนะ โอเคออกมาตรงนี้โอเคซูมด้านขวานะด้านซ้ายได้ปะรู้สึกจะมีแต่ด้านมุมนี้นะมุมนี้รู้สึกว่าจะมีซูมไปที่คน3คนนะผมว่าคนนี้คนนี้และคนนี้ก็คือของที่บนหัวจะมีทั้งผ้าขนหนูขาวๆอันนึงมีผมผ้าขนหนูขาวๆแล้วก็ไม่มีผมกับขันนะในขันมีเลขเดี๋ยวนะคืออะไร บนหัวมีเลขเฉย อ่ะ ขอบคุณที่ให้เลขนะคุณที่ใบ้หวยนะข้างบนนี้ก็ต้องมีเลขใช่ไหม นี่มีจริงๆด้วย ก็ว่าแล้วแปลกคนอื่นเขาไม่มีผมเลยคนนี้มีผมเพราะใส่วิกอยู่นี่เองนะครับผมโอเคคนนี้ก็ต้องมีเลขสีแดงใช่ไหมเลข4สีแดงเดี๋ยวนะคือสรุปคือได้รหัสแล้วเหรอ จริงอ่ะ ง่ายจังก็คือสรุปว่าคือรหัสตรงนี้ก็คือเขียวคือ7ก่อนแล้วก็4คือแดงแดง4เหลืองคือ6แค่นี้ ใช่ แก้รหัสได้ภายใน1นาทีนะผม ง่ายดายโอเคเปิดประตูเข้ามาข้างนอกก็จะมีก้อนบางอย่างอยู่ตรงนี้ รูปภาพเนี่ย คืออะไรรูปภาพบอกให้ย้อนกลับไป เห็นนะ ทำไมเป็นย้อนกลับไปย้อนกลับเหรอ แล้วเป็นรูปอันนี้แต่เป็นย้อนกลับ ถ้าเป็นนึกภาพกรณีที่รูปภาพหันด้านนี้นะครับผมมันจะเป็นสัญลักษณ์ จากซ้ายลงมาแล้วไปขวา เพราะว่าเราพลิกกลับด้านจากมุมที่เห็นตรงนี้นะแล้วก็สกอตเทป3ด้านทำให้รู้ทิศทางที่มันหันเจ้าสิ่งนี้ออกมาแต่ไม่รู้ว่าทำไว้ทำอะไรนะครับผมไว้ก่อนแล้วกันนะมีซ้ายขวาให้เลือกสรรขวามีแผ่นไม้ตรงนี้แอบ โอ้โห แอบมองได้ด้วยตาเอ ฮัลโหลเธอหันหน้ามาหน่อยสิ เราเชื่อว่าคนนี้ไม่ใช่ผู้หญิง <laughs> โอเคเราขึ้นเรียนข้างบนได้ด้วยแอบมองหน่อยนะอึ๊บ ข้างบนนี้มีอะไรปะเนี่ย ไม่มีอะไรเลยโอเคเดี๋ยวแค่แอบมองก็ได้แล้วนั่นคืออย่างแนบเนียนนะครับผมโอเคตอนนี้ยังไม่เนียนพอด้านซ้ายนี้มีดิวโดสีเขียวที่ตั้งเป็น ความสูงต่างกันนะครับผมก็ลองเขียนคร่าวๆก่อนแล้วกันนะ รู้สึกว่าจะมีความสูง3ระดับนะครับผมก็คืออันเตี้ยสุดอันนี้นะเตี้ยสุด3อันนี้แล้วก็อันกลางก็คือ3อันนี้แล้วก็อันสูงสุดคืออันนี้นะครับผม โอเคข้างนอกมีประมาณนี้แสดงว่าด้านขวาต้องเป็นบ่ออาบน้ำที่น่าจะเป็นบ่อหญิงน่าจะเป็นส่วนบ่อชายอยู่ตรงนี้นะครับผม เริ่มจากด้านซ้ายก่อนแล้วกันนะด้านซ้ายไปทางซ้ายก็จะมีบ่อชายอีกมากมายไก่กองมีทั้ง <laughs> อันนี้คือเงาคนใช่ไหม <laughs> มีทั้งคนที่ดำน้ำอยู่เพื่ออะไรไม่รู้แล้วก็คนที่นั่งเฉยๆคนที่ตีกรรเชียงอยู่ลอยคอตุ๊บปองตุ๊บปองเด้าแล้วก็จ้องหน้ากันทำไมไม่รู้ <laughs> ช่างเลยครับโอเคตรงนี้มีรหัส8ไป2อ๋อนี่ไงไอ้ข้างนอกเมื่อกี้เนี่ยที่เป็นรูปภาพอ่ะแล้วก็ด้านหลังเป็นรูปลูกศรจากด้านเนี้ยลงมาล่างแล้วไปขวาน่ะ แล้วก็มี8ไป2ใช่ไหม8ไป2แล้วก็มีรูปภาพจากนี้ลงมาไปขวาโอเคจำไว้นะครับผมยังไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรนะข้างล่างมีเหมือนน้ำโอเคน้ำไหลไม่น่าเกี่ยวอะไรโอเคไปซ้ายต่อตรงนี้มี something อยู่นี้แล้วก็อีกกล่องตรงนี้กดไม่ได้นะครับผม something ตรงนี้คือหัว หัว หัวแล้วก็หัว ซึ่งสามารถที่จะกดหัวได้เพื่อที่จะ สับเปลี่ยนไปมาเรื่อยๆสุ่ม มันสุ่มนะ อ๋อมันเลื่อนขึ้นปะมันเลื่อนขึ้นมันเลื่อนขึ้นมันเลื่อนขึ้น ก็คือกดเพื่อเลื่อนขึ้น อันนี้กดเพื่อเหมือนกับตกลงอะไรอย่างงี้ <laughs> What ทำไมต้องกดหัวปู่ด้วย <laughs> ถ้าสมมติว่าเราเอาสัญลักษณ์รูปคนมาติดกัน3อันแล้ว คือมันเหมือนว่ามันสัญลักษณ์มันเหมือนกันหมดนะครับผมใช่เหมือนกันหมดนะแต่ไม่รู้ว่าเราควรจะเอาสัญลักษณ์รูปอะไรมาติดกันนะ แต่มีสัญลักษณ์ประมาณนี้จำไว้ก่อนแล้วกันนะ เอาว่าเดี๋ยวค่อยมาทีนึง ตรงโอ้ยเดี๋ยว <laughs> อะไรเนี่ยสวัสดีฮัลโหลมีกบมาถูไข่ด้วย มีไข่ใช่ไหมเธอมีไข่นะถ้าเกิดไม่ใช่ถูไข่ได้เรียกถูอื่น <laughs> ด้านซ้ายมีลุงสระผมอยู่นะครับผมตรงนี้มีอะไรกด กระดาษดูได้อันนี้มีกระดาษ เขียนวิธีทำบางอย่างนะครับผมเป็นโรยผงบางอย่างเข้าไปใส่น้ำกลายเป็นก้อนเป็นก้อนเสร็จแล้วเอาไปปะตรงช่องรูกุญแจที่เป็นทรงกุญแจพอแข็งแล้วจะกลายเป็นกุญแจอย่างนี้ใช่ปะ อ่าฮะก็ต้องหาผงบางอย่างนะครับผมแล้วก็ไปทำทดลองวิทยาศาสตร์กันอะไรอย่างนี้นะครับผมตรงนี้กบถูไข่ก็ไม่มีอะไรนะโอเคทางนี้มีสัญลักษณ์เหลืองเขียวแดง แล้วก็หัวนั่นกดปุ่มใช่ไหมซึ่งอันนี้จะเกี่ยวข้องกับสี ตัวเลขเมื่อกี้นี้3ตัวเลขนะครับผม4 6 7อะแล้วก็4 6 7ใช่ไหม4 6 7อะนะ แป๊บนึงนะครับผมเริ่มคิดอะไรได้แล้ว ถ้าเกิดสมมติว่าคิดภาพว่าแปะกระดาษไว้ตรงนี้นะผม ก็จะมีรหัส3สีตาม อันนี้ตามจากซ้ายไปขวาก็คือแดง4เหลือง6เขียว7ก็จะกลายเป็น8 4 6 7 2นะเป็นรหัส5ตัวซึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะไว้ใช้ทำอะไรนะครับผมเพราะตอนนี้ยังไม่มีที่ใช้นะ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่เป็นสีเรียงเรียงกันเหรอ ก็ยังไม่รู้อยู่ดีนะครับผมตรงนี้มีตู้กุญแจสีทองสีเหลืองอันนึงนะก็ต้องคงต้องปีนบันไดก่อนอะไรเงี้ยเนี่ยมีกดตรงนี้ได้กดข้างล่างได้แต่ว่าต้องหาบันไดก่อนนะครับผมตรงนี้ประตูอยู่บานหนึ่งรหัส4ตัวเลขนะครับผม0ถึง9มีตัว A ตัวหนึ่งตัว A เหรอ ตัว A ต้องหาอะไรเกี่ยวกับ A นะครับผมแล้วค่อยมาดูทีนึงตรงนี้มี อยู่นี้ใช่ไหมกองสีเหลืองๆเป็นกองจานข้างหลังกองจานนี่เอางี้เจอแล้วเจอแล้วที่เราทำตามก็คือสัญลักษณ์ตามนี้จากซ้ายไปขวาไอ้ตรงที่กดหัวคุณลุงเมื่อกี้เนี่ยต้องใช้สัญลักษณ์ตามนี้ใช่ไหมตามเรียงตามนี้น่าใช่ โอเคได้ละมีแค่นี้เดียวใช่ไหมที่มีรหัสอันอื่นไม่มีรหัสด้วยรู้ด้วย <laughs> ในอุตส่าห์รู้อีกโอเคที่เราทำก็คือ เอาสามเหลี่ยมไว้ตรงนี้นะครับผมไว้ตรงซ้ายล่างก็ต้องหาสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนี่โอเคต่อไปตรงกลางอันนี้จะเป็นตัว L ออก L แล้วดีกว่าโทษทีเรียกว่าไหนแล้วตรงข้างบนนี้จะเป็นรูปดาว ดาวเหรอ เอ้า <laughs> ใช่ดาวนี่เฉยก็เลยคิดอยู่ว่าดาวมี2ดาวนี่มาเนี่ยดาวนี้ก็ใช่ <laughs> ไม่รู้ดาวไหนนะครับผมเอาเป็นว่าใช่แล้วก็ตามนั้นนะแล้วก็มีหัวลุงโผล่มาตรงนี้ <laughs> เปิดบันไดออกมาเฉยขอบคุณที่ให้บันไดนะแต่ก็คือบันไดต้องใช้กุญแจ สรุปก็คือว่าบันไดก็คงใช้ทำอะไรไม่ได้นะตอนนี้กุญแจไม่มีอ่ะตรงนี้รหัส5ตัว5ตัวเลขไงในนี้ไง84672ที่ผมคิดไว้84672ถูกต้องนะครับ ไป โอเคเปิดประตูข้างในมี ท่านเสื้อแดงสูทแดง <laughs> แดงแจ๊ดมากแดงเข้มมากนั่งกำลังนั่งยิ้มย้อยให้เราอยู่นะครับผมตาเอ๋ ดูสายตาที่ เขามองมาสิครับผมอุ้ยเจ๊เดี๋ยวกด นี่แน่นี่แน่นี่แน่แก้มยุยดีนะเธอจ๋าแปะแก้มยุยมากเลยนะจ๊ะเธอจ๋าแปะ เดี๋ยวหยิกแก้มซ้ายด้วยหยิกแก้มซ้ายจ้าหยิกแก้มซ้ายหยิกแก้มขวาหยิกแก้มหน้าหยิกแก้มหลัง โอเคต้องหาวิธีหยิกแก้มให้ถูกต้องนะครับผม ถึงจะได้บางอย่างก็ปล่อยเข้าไปก่อนนะตอนนี้มีซ้ายมีขวาเอาขวาก่อนนะขวามีประตูบานหนึ่ง ถ้าเกิดซ้ายมีประตู3บาน ที่เปิด3จุดนะครับผมวันนี้มีโอ้โหรหัสอย่างนี้เลยเหรอ มีรหัส7 6 6 4 7 4 4 6 7ก็คือรหัสสีเหลืองเหลืองเขียวแดงที่มันข้างล่างเขียนก็คือผมต้องกดปุ่มตามนี้ใช่ไหมตามสี4 6 7เพราะว่าเรารู้แล้วว่าสี7ก็คือสีเขียว6ก็คือสีเหลืองแล้วก็สีก็คือสีแดงเพราะฉะนั้นเราต้องกดตามสีตามตั้งแต่ซ้ายไปขวานะผมว่าไอ้เหลืองเขียวแดงที่เขียนตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนกับบอกว่าเราให้รู้ว่ามันคือรหัส3สีนะ น่าจะใช่อันนี้ อะไรวะน่ะกุญแจเหรอเหมือนได้ง่ายจังวะ โอเคกุญแจอันนี้น่าจะไขไอ้ตรงที่บันไดปีนได้นะครับผมส่วนอันนี้ เป็นกดสีขาวดำนะครับผมยังไม่รู้รหัสนะ เอาว่าไปขวากันนะขวามีประตูบานหนึ่ง รู้ชะตากรรมเลย มีซาวน่าห้องซาวน่า ซาวน่ากันหน่อยไหมจ๊ะเธอจ๋า ดูสีหน้าว่าร้อนไม่ไหวแล้วไปเขาไปเถอะนะ เอากุญแจทางออกสิรู้สึกว่า รู้สังเกตว่ารู้สึกว่าไอ้สีที่ทาหน้าทาตัวละลายหมดแล้วเนี่ย เลิศ แพนด้านี่ก็ไม่ใช่แพนด้านี่ไม่ใช่สีทาตัวไง มันเลยสบายๆครับผมกดปุ่มปั๊บมีปุ่มตรงนี้ด้วยกดปิ้วล่วง ง่ายๆเลย คนทางซ้าย กูเหนื่อยกูเหนื่อยอีกคนนึงก็ขำอยู่นั่นแหละ โอเคได้รู้ ending เฉยๆนะครับผมว่านะคนเนี้ยใช่ปะเนี่ยที่เราแอบดู อาจจะใช่ก็เป็นได้เราจะหวังว่ามันใช่ก่อนนะ โอเคเราดูรหัสนี้แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะรหัสนี้ไปใส่ ห้องตรงข้างนอกตรงไหนวะ นี่ตามสีซ้ายไปขวานะผมก็คือเริ่มจากเขียว ก็คือ7เห็นนะ อ๋อมันจะบอกให้เรารู้ได้เกิดว่าหัวมันโผล่ขึ้นมาก็คือใช่ขอบคุณมาก7 6 6โอเคค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา4 7 4 อาร์มตัว A นี่ไง A ที่เมื่อกี้เราเจอรหัส4ตัวคือ A นี้เป็น A แดง A เหลือง A แดง A เหลืองกลับด้าน กลับด้านเหรอ กระดาษนี้มีแค่นี้นะ เราทำอะไรกับมันได้ไหมเนี่ยเอากุญแจไหม คงไม่ต้องการแล้วแหละโอเคเสร็จแล้วแล้วก็ต่อมาในตรงนี้นี่เตี้ยไปบอก รู้สึกเตี้ย ขึ้นได้นะไขเคได้ที่ไขอันหนึ่ง <laughs> ซ้ำเนี่ยวันนี้คุ้นๆนะ ไม่แน่ใจว่าเคยเห็นหรือเปล่า เก็บบันไดมานะครับผมแล้วก็ อันนี้ไปที่ตรงที่เมื่อกี้มี A นะตรงไหนวะ ตรงไหนนะ ตรงไหนนะ ตรงนี้นี่เอางี้ไง A ประเด็นคือ A แดง A เหลืองแล้วข้างหลังมันคือก้อนๆบางอย่างคืออะไรวะ เฮ เดี๋ยวนะ A แดง A เหลือง A แดง A กับด้านเหรอ รหัสตรงนี้แน่ๆครับผมแต่ว่าต้องหาสิ่งที่เชื่อมโยงกับรหัสสิ่งนี้นั่นเป็นสีแดงกับสีเหลืองใช่ไหมแดงเหลืองก็คือแดงคือ4เหลืองคือ6เดี๋ยวนะ6อ๋อมันคือ6กับด้านคือเลข9ใช่ไหมก็คือ4649ปะ ใช่ปะ เดี๋ยวนะน่าจะใช่นะผมว่า4 6 4 9ใช่เว้ยเฮ้ยมันคือสีแหละแล้วก็กลับด้านเองไง แม้โอเคคราวนี้มีอุ้ยผมว่าจะเป็นห้องหญิงแน่เลยแล้วมีอะไรคนชักยังไงอยู่นั่นด้วยตรงนี้อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย หอสารักอะไรบางอย่างขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายแล้วก็มีรูปเน็กไทนะผมอ๋อไอที่คนเสื้อแดงเมื่อกี้นี้ใช่ไหม น่าใช่แหละเพราะว่ามัน มีขวาซ้ายแล้วก็อีกแก้มนั่นแหละแต่ว่า เขาทำอะไรอยู่วะอ๋อเป่าผมอยู่ มันได้เป่าผมไม่ใช่เหรอ <laughs> มันเป่าอะไรดิ อันนี้อะไร กดไม่ได้นะคือเป็นไดเป่าผมไม่ใช่เหรอ อันนี้นั่งชักอยู่นี่คืออะไรมีแมวด้วยแมว ปล่อยเขาชักต่อไปแล้วกันนะ แมวก็ตั้งเฉยๆมองนะครับผมตรงนี้ประตูมีกุญแจและกุญแจเยอะเหลือเกินเนี่ย ไขไม่รู้จะไขอะไรนะโอเคตรงนี้มีตู้เยอะเลย นี่โอ้มีสองฝั่งด้วย หลายฝั่งด้วยกันนะครับผมตู้ฝั่งนี้กับตู้ฝั่งนี้เอาฝั่งไหนก่อนดีฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะตู้นี้ไม่มีอะไรตู้นี้ไม่มีอะไรตู้นี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มี no nothing deny นี่อะไรเอ่ย มีหมุนรอบตัวมีสารักตรงนี้ขีดขีดอยู่หมุนรอบตัวได้ โอเคก็เดี๋ยวไว้มาหารหัสอีกทีนึงนะครับผมไม่รู้ว่าทำอะไรได้ส่วนตู้ตรงนี้ก็มีคลื่นขึ้นนี่อันนี้ถูกแล้วอันนี้รู้แล้วอันนี้คือตามลำดับไอ้ที่ดิวโดแล้วอันนั้นอ่ะใช่เลยชัวร์ ได้ขวดบางอย่างนะครับผมมีฉลากบอกไม่ได้ว่าคืออะไรไม่ยีบอกแล้ว ขวดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมตรงนี้ไม่มีอะไรเลย แล้วจะมีตู้เยอะแยะทำไมเนี่ย ตู้มันเยอะจังนะอาจจะเป็นรหัสบางอย่างก็ได้นะ ส่วนตรงนี้ก็ยังนึกไม่ออกนะอันนี้คืออะไร เอาว่าเราได้ไอ้นี่นะซ้ายขวา เอ้ยขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายนะครับผม โอเคไปหาเสื้อแดง โอเค ขวาซ้ายขวาซ้ายซ้าย ใช่ปะหรือกลับด้านกันมะ ก็ต้องเป็นซ้ายเจ้า <laughs> ไม่รู้ว่าเอาโดกันนะโอเคนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วรหัสมาอย่างนี้เลยแล้วตกใส่หัวนี่คืออะไรโอเคขออนุญาตจดนะผมอันนี้คงไม่ยากเกินไปอาจจะแค่จำผิด แค่จำผิดเฉยๆคือมันอาจจะงงๆนิดนึง คือจดแล้วมันก็มึนตัวเองอะไรเงี้ย นิดหน่อยแต่เท่าที่ดูมันค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมานะ ไม่มีอะไรนะขอบคุณที่ให้รหัสนะจ๊ะคุณลุง แกมลุยมากเลยจ้ะ โอเคไปตรงนี้อ่ะแล้วก็ ที่จดมาเมื่อกี้นี้นะผมมุมนี้ มุมนี้ นะ <laughs> ทำไมนั่งหมุนอีกคือแบบว่าคนสร้างเขาไม่รู้จะเอาอะไรแล้วก็ทำแบบง่ายๆเงี้ยทำแบบว่าต้องมาเปิดดูรหัสแล้วก็เขียนตามอะไรเงี้ยไม่ต้องคิดมากนะครับผมทำนองนั้นอึ๊บเรียบร้อยเปิดได้อะไรวะเนี่ย ผงนี่ไงผงที่เอาไว้สำหรับไอใส่น้ำใส่นู่นใส่นี่อ่ะอ๋อนี่คือน้ำใช่นี่คือน้ำ get แล้ว get แล้ว get แล้ว อันนี้คือสาระที่น่าใส่ตรงตู้นั่นน่ะ ตู้อะไรวะตู้ที่เมื่อกี้มีกดสีสีอ่ะ โอเคจำภาพจำภาพ มันมีกี่ช่องวะอย่างน้อย1 2 3 4 5 6น่าจะ6ช่องนะผมว่า แล้วก็ตรงนี้ก็1 2 3 4น่าจะ6 คูณ 6ใช่ไหมโอเคจำไว้จำไว้แล้วก็รีบไปใส่ดีกว่าเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม ตรงนี้นี่อันนี้ นี่6 คูณ 6ใช่ใช่ใช่ น่าจะประมาณคล้ายๆอย่างนี้ปะ ใช่ปะใช่โอเคได้ นี่ไงแท่นกุญแจแล้วก็สามเหลี่ยมอ๋อสามเหลี่ยมก็คือไอ้นี่แท่นกุญแจสำหรับไขสามเหลี่ยม get แล้ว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  เราเอาผงนี่ใส่น้ำก็เป็นก้อนก้อนนี่ใส่ในช่องกุญแจ รอให้แห้งได้เป็นที่ไขกุญแจ <laughs> โคตร combo เลย อ่ะ save เสร็จแล้วเอากุญแจไข อันนี้ได้กุญแจทองง่ายมากเลย <laughs> ง่ายเลย โอเคผมเคลียร์ ending แบบธรรมดาก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยดูที่ว่าอะไรที่ผมขาดหายไปนะครับผม โอเคก็ <laughs> ending กบถูตูดนะครับผมถูไข่ถูไข่ โอเคเดี๋ยวไปหาหน่อยว่าเราพลาดอะไรไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผมจริงๆผมว่าผมน่าเอาบันไดไปตรงนี้ได้ปะนี่ไงตั้งบันไดได้ ตั้งบันไดได้ แล้วปีนขึ้นนี่ นายคิดเหมือนฉันไหม B1 โอ้นั่นไงว่าแล้ว ผมคิดไว้ไม่มีผิดเลย ต้องเป็นมันแน่ๆจาก part 2 Go Door Escape อุตส่าห์กลับมานั่งที่เดิมด้วยนะ อะไรอยู่เนี่ย กรีดการ์ดมากมายเก็บบันได อย่าคิดว่าจะทำอะไรได้เลยโอเคเราต้องหา เราลืมอะไรวะเดี๋ยวนะเราลืมอะไรไปแป๊บนึงนะ นี่ไงเดี๋ยวหลังประตูนี่มีรูปหน้ายิ้มด้วยอ่ะคือกลับด้านนะกลับด้านมันกลับด้านมันคือเมื่อกี้นี่แหละแต่มันกลับด้านลูกศรลงแทนอะไรเงี้ย เหอะโอเคโอเคน่าจะครบแล้วปะเนี่ยก็คือลูกศรลงแทนนะครับผมก็เป็นประมาณนี้ นี่สแตมป์ปาฏิหาริย์มันที่มันโผล่มาได้ โอเค ว่าแล้วว่าไอ้ ตัวที่อยู่แล้วข้างหลังนั้นมัน ไม่ใช่ผู้หญิงอย่างแน่นอน โอเค ออกไปสู่โลกภายนอกดีกว่าครับผมดิวโดหมุนสวิงไรเราแล้วก็จบครับปั๊มโอเคก็สำหรับเกม OFUROOBa ก็จบแค่นี้นะครับผมโอเคหมุนสปินไล่เราต่อไปนะครับสปินสีตั้งเท้านะครับไปแล้วบ๊ายบาย
Non più udrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto Adoncino d'amor. Delle belle turbando il riposo.